สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะหลังจากการอัปเดตตอน6โมงเย็นนะก็มีกิจกรรมใหม่ตัวละครใหม่แล้วก็แบบหลายๆอย่างใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยหลายๆคนน่าจะเห็น spoil ในกลุ่มหรือว่าในคลิปเนี่ยน่าจะเห็นแล้วเนี่ยปกคลิปเนี่ยน่าจะเห็นแล้วว่าตัวอะไรมาใหม่นะ <laughs> ได้แหละนะก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะได้เป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมา เนื้อหาวันนี้นะก็เดี๋ยวเอาจากตัวละครก่อนแล้วกันก็อย่างที่เห็นนะว่าตัวละครใหม่ที่จะเข้าเนี่ยเป็นทางด้านของเนซึโกะอสูรนั่นเองนะนี่เป็นเนซึโกะอสูรนะที่จะเข้ามานะน่าจะเข้ามาพรุ่งนี้หรือมะรืนน่าจะเข้ามาพรุ่งนี้ละมั้งนะเพราะว่าตอนอย่างรอบที่แล้วอาคาสะเนี่ยพอมันมีแบบ ให้แลกตัวละครอันเนี้ยพอมีให้แลกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็วันถัดไปอากาสะก็มาเลยนะแล้วก็มันก็อิงไก่พวกอันเนี้ยที่กิจกรรมเนี่ยหมดพรุ่งนี้นี่อันเนี้ยกิจกรรมหมดพรุ่งนี้แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นพวกกิจกรรมใหม่เข้ามานะก็น่าจะเป็นทางด้านของเนซึโกะนั่นเองนะก็นั่นแหละก็ตอนแรกเนี่ยมีคนบอกว่าให้จัดเลยพี่เนี่ยก็กล่าวอยู่นะว่าถ้ากูเอาถ้าแลกทั้งหมดตอนแรกผมมี15กล่องแล้วแล้วผมก็แลกมาแล้วกล่องนึงเอามาทำเป็นรูปโมเดลแล้วก็รูปโปรไฟล์ก็ตอนนี้ก็เลยเหลือ14กล่องนะก็ถ้ากะจะจัดแบบ15ตัวเลยขึ้นดาวลุ้งขึ้น2ดาวลุ้งเลยมันก็จะเกินไปนะเพราะว่าตัวละครมันยังไม่มานะก็เกรงใจแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวรอตอนมันมาก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นสัก2ดาวลุ้งแล้วกันนะเพราะกล่องเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะก็เดี๋ยวใช้บ้างแล้วกันก็เอาสัก2ดาวลุ้งนะแล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้ให้ตัวอื่นๆแล้วกันนะนี่ก็เอาไว้อันเดียวก่อนแล้วกันเพื่อเป็นสิริมงคล <laughs> มาแล้วก็อันนี้มีเนสโกะแล้วใช่ไหมแล้วก็อันที่มาใหม่นะก็จะเป็นทางด้านของนี่เป็นกรอบเนสโกะนี่เป็นกรอบน่าจะ4ดาวฟ้า น่าจะ4ดาวไม่แน่ใจนะอาจจะเป็น4ดาวฟ้าเหมือนกับทางด้านของอากาศะนะก็เดี๋ยวรอดูตอนกิจกรรมมันมาแล้วกันนะแล้วก็อันนี้ที่มีมาเพิ่มนะเป็น X Server Arena อันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เข้ามาเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึง ผมว่ากรอบเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะสวยเลยอันที่เป็นเหมือนรากไม้เนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนลายตามตัวของเนซึโกะนะตอนที่แปลงเป็นร่างอสูรเดี๋ยวเราไปดูรูปกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ทางขวาก็จะเป็นทางด้านของไฟนะก็เหมือนเป็น signature ของเนซึโกะเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของการใช้ระเบิดเลือดนะประมาณนั้นแล้วก็ อวตารที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็จะมีทางด้านของนี่เนซึโกะแล้วก็เป็น skin เนซึโกะแล้วก็อีกอันนึงคือจะเป็นทางด้านของ skin มิสซึรินั่นเองนะนี่ส่วนทางด้านของกิยูนะก็แม่งมาตั้งนานแล้วแม่งไม่เห็นจะมีให้สุ่มสักทีนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนไหนนะแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะกรอบของกิยูเนี่ยกับกรอบของเทนเงินนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาอีกทีตอนไหนนะนี้ เพราะอันเนี้ยมันยังไม่เคยมีให้เนาะมันก็เพิ่งจะเอาเข้ามาเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนไหนนะก็รอไปก่อนแล้วกันสำหรับ2อันนี้นะ มาแล้วก็เดี๋ยวเอาจากกิจกรรมใหม่เมื่อกี้เลยที่บอกไปทางด้านของนี้ X Server นี่มันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้มันยังตีไม่ได้นะ ก็คือเหมือนยังไม่เปิดอ่ะยังมีให้แค่ดูเฉยๆก็เนี่ยมันจะมีรางวัลเนี่ยได้ทางด้านของกรอบนี่น่าจะเป็นกรอบถาวรนะก็คือเพิ่ม HP 2,000 Attack 100 100 หรือ 1,000 เมื่อกี้นี่มันจะมีร้านค้าของมันให้นะนี่ Attack 100 HP 2,000 ก็ของจะมีประมาณนี้มีกรอบมีทันจิโร่ไฟมีชิโนบุเทนเงินแท้ง ดาคิแล้วก็เป็นอาวุธแดงแล้วก็นี่ของมีประมาณนี้นะก็เดี๋ยวรอมันเปิดอีกทีนึงเดี๋ยวเราค่อยมาดูทางด้านของกิจกรรมนี้อีกทีนึงแล้วกันนะตอนนี้มันยังตีไม่ได้แล้วก็อันนี้ปรับหน้าใหม่นะตอนแรกมันจะเป็นแบบให้เราเลื่อนๆไปทางขวาเนาะอันนี้คือเขาเอามาเป็นในหน้าเดียวกันแล้วเรียบร้อยนะก็ถือว่าค่อนข้างผมว่ามันมองง่ายขึ้นอ่ะต้องบอกว่ามันมองค่อนข้างง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนผมชอบแบบนี้นะอันนี้คือผมชอบมาถัดไปจะเป็นทางด้านของอะไรต่อดีเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูลายเนซึโกะก่อน นี่เห็นไหมนี่จะเป็นตรงลายแขนเนี่ยลายหน้าอกลายตรง ท้องนะที่บอกว่าจะเป็นเหมือนดอกไม้นี่จะเป็นประมาณนี้ ก็ค่อนข้างสวยนะอย่างที่บอกอันนี้ก็เผื่อใครไม่รู้นะเนซึโกะเนี่ยเป็นตัวละคร support ที่ปั้นได้ end game นะบอกไว้ก่อนเลยนะก็ใครอยากลงทุนทางด้านของเนซึโกะเนี่ยก็จัดไปได้เลยนะตัวเนี้ยปั้นแล้วคุ้มพอๆกับพวกอาคาสะนะยิ่งตอนอาคาสะเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยของขาดตลาดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วตอนเนซึโกะเข้ามาเนี่ยผมแนะนำใครอยากเติมแพ็คไหนอะไรเนี่ยแนะนำให้จัดก่อนนะก่อนที่ของมันจะขาดตลาดนะผมว่าของอ่ะอาจจะขาดตลาดพอๆของอาคาสะนะเพราะว่ามันเป็นตัวละคร end game เหมือนกันกับของอากาสะเพราะฉะนั้นแล้วคนน่าจะเติมค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้ามันเข้าพรุ่งนี้ก็กรุณารีบจัดแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวจะ ขาดเขาเรียกว่าเดี๋ยวของจะขาดตลาดเดี๋ยวมันจะ ไม่ <laughs> เดี๋ยวจะหาเติมกันยากนะอ่ะเดี๋ยวมาดู skill คร่าวๆนะนี่คือผมยังไม่ได้มาดูแบบเต็มๆเหมือนกันนะอ่ะ skill ที่1นะ explosion exploding bud นะก็ เลเวลสุดท้ายเนี่ยสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวหน้า 180% แล้วก็ heal เพื่อน3คน 250% แล้วก็ เพิ่มเหมือนจะเพิ่ม attack ให้เพื่อนด้วยนะนี่ ใช่ป่าวว่าทำไมมันเดี๋ยวนะผมขอดูตรงนี้ก่อน นี่มันจะมีเอฟเฟกต์อันนี้ด้วยเอฟเฟกต์ไม่แน่ใจว่าอ่านแล้วนะบัตรสักอย่างเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่ม attack 30 กับ damage resist 10% 2 turn ให้กับเพื่อนนะไม่สามารถถูกลบล้างได้โอเคส่วนถัดไป skill ที่2นะ Oni Form นะอันนี้คือเพิ่ม attack 20 HP 40 damage resist 20 แล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% เพิ่ม attack 30% นั่นเองนะถัดไปจะเป็นทางด้านของ ulti นะก็สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด 135% แล้วก็ฮิวเลือด เพื่อนเราที่เลือดต่ำที่สุด 400% นะแล้วก็ทำให้เพื่อนเราได้สถานะอันเนี้ยไอ้ Living Spark นะแล้วก็Living Spark มันเป็นการ heal 10%อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วก็เหมือนจะทำให้ตัวละครที่ได้รับเอฟเฟกต์เนี่ย ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% จะโดน heal แรงขึ้น 50% น่าจะประมาณนี้นะ <laughs> อันนี้คือยังไม่ได้ไปแปลเหมือนกันนะยังไม่ชัวร์ถัดไปเป็นทางด้านของ passive นะอันนี้ก็ มันจะเป็นการเพิ่ม speed ได้เลยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจเอฟเฟกอะไรเหมือนกันนะ เมื่อเลือดต่ำกว่าอะไร 100% อะไรอย่างเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีตอนรีวิวแล้วกันนะ ก็ถือว่ามาดูคร่าวๆกันก่อน มา ถัดไปจะมาดู skin ทางด้านของ มันเป็นธาตุไฟ2ตัวนี่หว่า ทางด้านของ skin มิสซิรีนะนี่จะเป็นทางด้านของคุณตำรวจนะนี่ คุณตำรวจ <laughs> ก็ผมว่ามันก็เท่ดีนะ แต่ว่านั่นนะ ส่วนตัวแล้วผมชอบแบบ original นะ แล้วก็ตัวละครทุกตัวใน ID ผมตอนนี้คือตัวไหนที่แบบเป็นตัว original ผมก็ปลด skin ออกไปหมดเลยนะ <laughs> คือรำคาญตานะเนี่ย อย่างพวกเรงโงคุเนี่ย แล้วก็เทนเงินเนี่ย ก็ปลดเรียบร้อยแล้วนะ คือไม่ใส่นะ กูไม่อยากใส่ <laughs> แล้วก็ทางด้านของกิยูกับชิโนบุเนี่ย มันเป็น skin เขาเรียกว่า skin ตัวละครมันเป็นแบบต้นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ก็เลยไม่สามารถถอดได้ ก็เลยอันนี้ใส่ไป ส่วนพวกตัวละคร original เนี่ย ก็ถอด skin ออกไปแล้วนะ ก็ถ้าขัดหูขัดตาใครก็แล้วแต่นะ <laughs> โอเค นี่เป็น skin ของมิสซิรีนะ ก็เดี๋ยวเรามาดู test กันหน่อยนิดนึงแล้วกัน นี่ก็เท่อยู่นะ ผมว่ามันเท่อยู่นะ มา ปาด โอ้ ปาดทำไม เฮ้ย มันดูไม่ค่อยอลังการเลย ทำไมผมรู้สึกว่ามันลื่นไหลขึ้นหรือว่ามันดูช้าขึ้นนะ ผมรู้สึกว่ามันช้าหรือว่ามันช้าแค่โหมดนี้ มา เอ๊ะ มันดูขัดขัดยังไงไม่รู้เว้ย เดี๋ยวขอดูอีกสักเซตหนึ่งนะ ผมว่าแม่งบั๊กแน่นอนเลยดูดิ <laughs> skill เหมือน skill อะไรพวกนี้มันอาจจะ bug หน่อยนะดูดิ ชิโนบุไปยืนข้างสนามซะแล้วเมื่อกี้ มา ตี เดี๋ยวรอดู skill ย่อยกับ ulti อีกสักรอบหนึ่งนะ มา เนี่ยมันปาดแค่ปาดทีเดียวอย่างนั้นเลยเหรอ ปกติ skill ย่อยมันปาดแบบปาดเยอะกว่านี้นะ พอมาใส่ skill แล้วปาดทีเดียวเองอะ มันดูไม่ค่อยอลังการเลยอะ มา ulti ปานความรัก ปั๊บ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  ก็ถือว่าค่อนข้างสวยแหละนะ ใครเป็นสายแบบ main มิสซิรี่เนี่ยต้องจัดนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นตัวละครระดับ Tier S อยู่เหมือนกันนะ เป็น Tier S ของเซิร์ฟนอกอยู่เหมือนกัน ก็คือของเซิร์ฟเราอ่ะก็อาจจะเป็น Tier S เหมือนกันแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะปั้นยากนะ เขาเลยอาจจะยังไม่ค่อยนิยมที่เท่าไหร่นะ แล้วก็อีกอันนึงที่มีคนบอกมานะ คือซาบิโตะ ซาบิโตะเนี่ยของเซิร์ฟจีนเขาให้อยู่ Tier S เลยเหรอ มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอนี่ คือผมย่อยให้ตัวอื่นไปเยอะมากเลยนะนี้ ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเก่งแบบไหนนะนี้ จากที่อ่าน skill ดูคือ skill หนึ่งเนี่ยมันสามารถดูดattack ของคู่ต่อสู้ได้ แค่นั้นแหละ ส่วนอันอื่นก็ไม่ค่อยจะมีดีเท่าไหร่นะ มาถัดไปจะเป็นหน้าของเนซึโกะนะ skin นี่ Explosion Blood เนซึโกะ Cherry Blossom นะ ก็เท่นะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือน มันคือกิโมโนเนาะ ใช่ไหม มันคือกิโมโนของญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถูกหรือเปล่า อันเก่าจะเป็นลายสีอันนี้นะ แต่พอ skin นี้ปุ๊บก็จะออกเป็นสี สีมันออกสวยกว่าเดิมแหละนะ นี่ แต่ว่า skin มันดูไม่เข้ากับหน้าตาสักเท่าไหร่นะ หน้าตามันดูดุๆนะ skin เลยแบบมันดูหวานหวานนะ โอเคอะ เดี๋ยวเรามาดู skill กัน มา ปั๊บปั๊บ โอ้ ไอ้นี่คือ skill ของปกติหรือ skill ของ skin เนี่ย ทำไมมันดูเท่จังเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บเนี่ยเอฟเฟกที่เป็นเลือดๆนี่คือเอฟเฟกของเนซึโกะนะ มา Potion Blood อ้าวยังดู <laughs> อะไรเนี่ยยังดู <laughs> skill ของเนซึโกะไม่ทันจะเสร็จเลยกิวทาโร่แม่งปาดต่อละผมว่ารู้สึกว่าเหมือนมันจะ bug ไงไม่รู้นะ เดี๋ยวขอดูอีกสักรอบดิ เนี่ยผมว่า skill มันเท่ดีนะ เนี่ยเอฟเฟกไฟไฟเลือดรอบตัวเนี่ยเอฟเฟกของเนซึโกะนะมันจะมีเอฟเฟกเนี่ยอันทางขวาสุดของแต่ละตัวเนี่ย มา ระเบิด ตูมเนี่ย <laughs> คือมัน bug ใช่ไหมหรืออะไร เดี๋ยวขอดูแบบ อันนี้ก็กดดูไม่ได้ เดี๋ยวเราไป test แบบ original ดูนะผมอยากดู ขออนุญาตอันนี้ออกก่อนแล้วก็ โอเคเนซึโกะผมอยากเห็น skill อะว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า มันสามารถกดตรงนี้ได้ด้วย มา ตีคนนี้ดู ผมอยากรู้ว่า skill มันเหมือนกับ skin หรือเปล่านะ มิสเรียไม่เหมือนละมิสเรียไม่เหมือนแน่นอนละอยากให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวเนซึโกะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า ปาดปาดเข้าไป แล้วก็จิ้มจิ้มเข้าไป อะไรถึงเนซึโกะนี่ สโกะ ผมว่าคล้ายๆกัน จาก skill หนึ่ง skill หนึ่งเมื่อกี้คล้ายๆกัน เดี๋ยวต้องดู ulti อีกทีหนึ่งก่อน แต่ผมจำได้ว่า ulti มันก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะ อาจจะไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวรอดู เงโงคุ ไกลละอีกนิดนึง ไม่น่าจะตายหรอก <laughs> ถึงจะอัพแค่วิวก็เถอะ ไอเวียนตายเลยแล้วค้างด้วย เกมดี เกมดี very good ผมว่าแม่งบั๊กแดกเยอะมากเลย <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะบั๊กหลายจุดมากเลยนะ ก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะแก้อีกทีนึงตอนไหนมา แล้วก็อีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามานะ ก็จะเป็นทางด้านของนี่ตู้ตัวละครจะมีทางด้านของกิยูเสาหลักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ โอกาสออก 0.35% นะสำหรับกิยูเสาหลักนะ ก็ น้อยกว่าพวกอันนี้อีกนะ เรงโงคุ เอ๊ะอ๋อกิยูอยู่ tier ประมาณเดียวกันกับพวกกิยูชุดวอร์ม พวกชิโนบุอ่ะมาเลเซียเดียวกันประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันอันนี้ด้วย เดี๋ยวนะขอดูอันนี้ก่อน ตัวแดงตัวแดงก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่างที่ผมคิดไว้เลยก็คือเพิ่มมา10นะตัวละครธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่45แล้วก็ตัว epic ขึ้นมาอีกเป็น55แล้วก็ตัวใหม่ๆจะขึ้นมาอีกเป็น65นะแปลว่าทางด้านของ อากาศะถ้าเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็น80นะมีโอกาสที่อากาศะเนี่ยจะต้องใช้80แต้มในการแลกนั่นเองนะนี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่มาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มอันนี้นะสัก200ใบอ่ะจัดไปให้หมดเลยแล้วกัน200นะ ดูซิจะออกไหม กิยูผมขาดอีก2ตัวผมสามารถขึ้นกี่ดาวไม่รู้นะธรรมโยนี่มาบ่อยๆเอ็นมุ200ใบเมื่อกี้เราได้ SS 1SSR 1ตัวละ2ตัว โอ้มุยโอเค3ตัว ซาคอนจิ4ตัว4ตัว อินุสุเกะ5ตัว อินุสุเกะ6ตัว6ตัว ไม่ได้แค่นี้แหละ เฮ้ยดอกสุดท้ายนี่เจ๋งอ่ะ <laughs> โอเคกิยูชุดวอร์มจัดมาตอนนี้กิยูชุดวอร์มผมขาดอีกกี่ตัวผมถึงจะขึ้น3ถึงจะขึ้น4ดาวได้นะ เดี๋ยวนะ คุ้มละอ่ะถือว่าค่อนข้างคุ้มพอสมควรแล้วตอนนี้ <laughs> มาเดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยแล้วกัน ไหนๆก็เปิดแล้วเปิดให้หมดเลย ปั๊บเพราะตอนนี้คือต้องการตัวละครมาอัพมากนะ ขาดแคลนมากๆแล้วช่วงนี้คือไอหินเหลืองเนี่ยผมใช้เพชรซื้ออย่างเดียวนะซื้อในร้านค้าเจอปุ๊บกดซื้อเจอปุ๊บกดซื้อเลยนะ คือแบบเอาแค่เฉพาะหินเหลืองเนี่ยผมว่าช่วงนี้ผมหมดหลายหมื่นเพชรมาก หลายหมื่นเพชรมากกับหินเหลืองนะ มีเท่าไหร่กดมีเท่าไหร่กดนะเพราะมันต้องใช้อ่ะ ถ้าอย่างนั้นตัวละครแม่งไม่ไปไหนแน่นอนอ่ะต้องย่อยตัวนู้นไปทำตัวนี้ย่อยตัวนี้ไปทำตัวนู้นนะ โอเคอันนี้ไม่มีอะไรเลยมา friendship อันนี้อีก อาออกตัวหนึ่ง อันนี้โอเคอ่ะเกลือไป นี่เปิดอันนี้ แล้วก็รวมตัว แล้วก็กิยูเมื่อกี้ได้มาตัวหนึ่งใช่ไหมเท่ากับว่ามันต้องใช้2ดาวฟ้า2ดาวฟ้าต้องใช้กี่ตัววะกิยูถ้าจะอัพไป3ไป4ต้องใช้2ดาวฟ้า2ดาวฟ้าเดี๋ยวผมขอนับก่อน1 2 3 4 5น่าจะต้องใช้5ตัวนะผมต้องมีกิยูชุดวอร์มอีก4ตัวผมถึงจะสามารถขึ้นดาว4ดาว4ดาวลุงได้อะแล้วก็ตัวละครที่ผมจะทำตอนนี้นะก็คือจะเป็นทางด้านของกิวทาโร่นะนี่ ก็ขาดอีก ตอนนี้ขาดเนี่ยขึ้น ขาด4ดาว ขาด4ดาวแดงก็เดี๋ยวจะทำตัวอื่นนี่แหละขึ้น เอาเลยไหม เอาแม่งตอนนี้เลยไหม เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่าขึ้นไหวหรือเปล่านะ โอเคได้อยู่ เฮ้ยแต่ว่า ทันจิโร่ผมไม่ได้กะจะเอาขึ้นอยู่แล้วนี่หว่าเดี๋ยวนะ นี่เกนยะเอาเกนยะดีกว่า ตอนแรกผมกะทำเกนยะขึ้นนี่หว่าลืมเลย เดี๋ยวนะ สักครู่สักครู่ และแต้มก็ไม่พอ โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวนะ ขออนุญาตกดรีก่อน ไม่พอ โอเค น่าจะพอละ 20,000 อ่ะ มันใช้ 15,000 นี่หว่า โอ้โห แล้วกูไปเสียรอบรีทำเพื่อ อ่ะ เกนยะมา กิวทาโร่1ดาวลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวรอรีวิวแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าสลับของอะไรเสร็จปุ๊บ กิวทาโร่ก็น่าจะพลังสัก1ล้านน่าจะถึงอยู่นะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันสำหรับตัวละคร ข้างขึ้นลำดับที่6ใช่ปะวะ5 5เป็นเกียโกะเนาะ4หางเทงงู3 3ถูกละข้างขึ้นลำดับที่6กิวทาโร่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรีวิวกันอีกทีนึงนะ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก่อน ถ้าพรุ่งนี้มีกิจกรรมใหม่ก็เดี๋ยวรีวิวกิจกรรมใหม่ก่อน ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวค่อยรีวิวไปทางด้านของกิวทาโร่แล้วกันนะ โอเค อ่ะ คลิปวันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะ ก็ก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ จะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม